วันนี้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีในฐานะรองประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางและคณะลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเขตพื้นที่จังหวัดนครนายกเป็นวันที่ 2 ณ โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยปรืออันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกมีนายชานนท์วาสิกสิริผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกให้การต้อนรับ ในการนี้รับฟังรายงานสรุปผลการดำเนินงานและความก้าวหน้าโครงการผันน้ำอ่างพวงซึ่งประกอบด้วยโครงการระบบผันน้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยปรืออ่างเก็บน้ำทรายทองและอ่างเก็บน้ำคลองโบดอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกผลการดำเนินงานด้านการประมงสัตว์ป่าและพันธุ์พืชซึ่งดำเนินการโดยศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่ 1 จังหวัดนครนายก จากนั้นองคมนตรีได้พบปะพูดคุยกับราษฎรกลุ่มผู้ใช้น้ำจากโครงการพร้อมทั้งรับฟังการนำเสนอผลผลิตทางการเกษตรดีมีคุณภาพทั้งนี้ได้รับการจัดสรรน้ำภายใต้โครงการดังกล่าวและให้ข้อคิดเห็นรวมถึงข้อเสนอแนะเชิงนโยบายแก่ราษฎรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นการจัดสรรน้ำเข้าสู่พื้นที่การเกษตรของราษฎรให้ทั่วถึง โครงการระบบผันน้ำอ่างเก็บน้ำห้วยปรืออ่างเก็บน้ำทรายทองและอ่างเก็บน้ำคลองโบดอันเนื่องมาจากพระราชดำริคือระบบอ่างพวงในพื้นที่จังหวัดนครนายกเป็นโครงการเครือข่ายอ่างเก็บน้ำที่ใช้หลักการผันน้ำส่วนเกินของอ่างเก็บน้ำหลักไปยังอ่างเก็บน้ำเครือข่ายซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่มีระดับต่ำกว่าก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2524 จากพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรความว่า ควรพิจารณาวางโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำคลองโบดเพื่อจัดหาน้ำให้โครงการเกษตรกรรมทหารและก็ส่งน้ำให้กับพื้นที่เพาะปลูกของราษฎรบริเวณใกล้เคียงหากปริมาณน้ำของอ่างเก็บน้ำคลองโบดมีปริมาณไม่เพียงพอก็ชักน้ำจากอ่างเก็บน้ำคลองทรายทองลงมาเสริมและควรพิจารณาวางโครงการและก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยปรือเพื่อจัดหาน้ำสนับสนุนการประปาจังหวัดนครนายกและระบายน้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยปรือลงสู่ลำห้วยปรือเพื่อส่งน้ำให้กับราษฎรตามลำห้วยปรือเป็นช่วงๆกรมชลประทานสำนักงานกปร.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมสนองพระราชดำริก่อสร้างระบบท่อส่งน้ำจากโครงการอ่างเก็บน้ำทรายทองไปยังโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยปรือก่อสร้างท่อส่งน้ำจากโครงการอ่างเก็บน้ำทรายทองไปยังโครงการอ่างเก็บน้ำคลองโบดและก่อสร้างท่อส่งน้ำจากโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยปรือไปยังโครงการอ่างเก็บน้ำคลองโบดพร้อมกับวางแผนและการจัดสรรน้ำจากอ่างเก็บน้ำทั้ง 3 แห่งปัจจุบันอ่างเก็บน้ำคลองโบดมีปริมาณน้ำ 3.880 ล้านลูกบาศก์เมตร อ่างเก็บน้ำห้วยปรือมีปริมาณน้ำ 3.471 ล้านลูกบาศก์เมตร และอ่างเก็บน้ำทรายทองมีปริมาณน้ำ 1.629 ล้านลูกบาศก์เมตร จากแผนการจัดสรรน้ำของอ่างเก็บน้ำทั้ง 3 แห่งในช่วงหน้าแล้งมาตั้งแต่ปี 2567 ถึง 2568 และช่วงต้นฤดูฝนปี 2568 ทำให้ราษฎรทุกพื้นที่มีน้ำใช้อย่างเพียงพอ จากนั้นองคมนตรีและคณะเดินทางไปยังแปลงเกษตรของนางสุดใจเสวยสุข เกษตรกรที่ได้รับประโยชน์จากโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยปรืออันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยราษฎรรายนี้ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการทำการเกษตรบนพื้นที่ 80 ไร่ โดยแบ่งเป็นปลูกทุเรียน 50 ไร่ และปลูกข้าว 30 ไร่ มีรายได้เฉลี่ยต่อปีประมาณ 400,000 บาทต่อปี มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น